ไปเจรจาไกล่เกลี่ยที่โรงพักหรือที่ศาลควรจะต้องมีทนายไปด้วยหรือไม่นะครับ อันนี้ก็มีคนสอบถามเข้ามานะครับ เนื่องจากว่าบางทีแล้วเนี่ยกำลังตัดสินใจชั่งใจลังเลไม่แน่ใจนะครับว่าการที่ไปโรงพักหรือว่าไปศาลโดยไม่มีทนายเนี่ยนะ มันไปได้หรือเปล่าคำตอบกันฮะก็คือไปได้ครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ถ้าหากว่าคุณต้องการเจรจาไกล่เกลี่ยนะ จะมีทนายหรือไม่มีทนายนะครับ มันไม่ได้มีกฎหมายบังคับเอาไว้เป็นแค่สิทธิ์ของทางคุณนะครับ ถ้าต้องการเจรจาไกล่เกลี่ย ถ้าไปเองโดยไม่ต้องใช้ทนาย มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือประหยัดตังค์นะฮะ <laughs> นะครับ เอ่อ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือคุณไม่ต้องติดต่อว่าจ้างทางทนายครับ ก็เซฟตังค์นะ เอาตังค์ไปให้ทางคู่กรณีก็ดีกว่านะ ถ้าคุณคิดว่า คุณสามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้ด้วยตัวคนเอง คุณมีวาทศิลป์ มากเพียงพอที่จะโน้มน้าวใจของทางคู่กรณีให้ คล้อยตามคุณให้ คุณได้ประโยชน์จากการที่เจรจาอันนี้ไปเลยครับนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ คนที่ติดต่อทนายเพื่อให้ไปช่วยในการเจรจาไกล่เกลี่ยในชั้นโรงพักหรือในชั้นศาลเนี่ย ก็คือคนที่ ไม่มีความมั่นใจนะในตัวเองนะครับ คิดว่า ถ้าจะไปคุยเองเนี่ยอาจจะเข้าทางคู่กรณีหรือว่าบางครั้งบางตอนอาจจะเสียเปรียบทางคู่กรณีได้นะครับ อ่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ยกตนนะว่าทนายความเนี่ยจะมาเก่งเจรจาเก่งกว่าผู้ต้องหากว่าจำเลยหลายๆท่านนะ อันนี้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับ แต่ว่านะครับมันเป็นเรื่องของความชำนาญที่หากว่าเป็นการทำซ้ำๆกันเนี่ยนะครับ ไปช่วยในการเจรจากันหลายครั้งเนี่ยนะบางทีแล้วเนี่ยมันมีประสบการณ์นะครับ เพราะว่าทนายความเนี่ยคลุกคลีกับเรื่องของกฎหมายนะครับ แล้วก็เรื่องของการเจรจาเนี่ยนะครับ อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ย่อมเมื่อว่าจ้างทางทนายก็ย่อม ทำให้คุณเนี่ยนะครับได้รับผลประโยชน์มากที่สุดนะครับเออเจรจาไปแล้วเสียผลประโยชน์เนี่ยนะ อันนี้ไม่รู้จะทำไปทำไมนะนะครับเออมันก็ต้องให้คุณได้ประโยชน์แล้วก็สมประโยชน์ทั้งสองฝ่ายนะครับ บางทีแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่า เอ่อบางทีเราไปคนเดียวโดยไม่มีทนายครับ เราก็อาจจะคิดในเรื่องของว่า เอ้ยเราจะเอาอย่างนี้ครับ ไม่ได้คิดถึงใจของทางคู่กรณีว่าเขาจะยอมหรือเปล่า หรือมีแนวโน้มที่จะรอที่จะยอมหรือเปล่า เวลาทนายรับงานมาเนี่ยก็จะจำลองสถานการณ์นะว่าสถานการณ์อย่างนี้ถ้าเป็นเราเนี่ยนะครับ เราจะคิดอย่างไรนะครับเออและถ้าหากว่าเป็นจำเลยที่ตกอยู่ในสถานการณ์นั้นถูกบีบคั้นด้วยเงื่อนไขระยะเวลาเงื่อนไขของคดีนะครับเรื่องจำคุกอะไรอีกนะเสรีภาพนะ อ่านะครับในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยควรจะต้องตัดสินใจอย่างไรอันนี้ทนายก็จะเตรียม ข้อมูลแล้วก็ชุดความคิดอย่างนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็จะวิเคราะห์ทางคู่กรณีเนี่ยหน้างานอีกทีนึงนะเวลาถ้าหากว่าผมรับงานมาเนี่ยผมก็มักจะถามว่าทางคู่กรณีเนี่ยนิสัยใจคอเป็นอย่างไรลักษณะของการพูดคุยเป็นอย่างไรนะครับแต่ให้ไปคุยก่อนเนี่ย ก่อนที่จะถึงวันนัดเนี่ยผมไม่เอานะผมไม่รับทำนะเอ่อหลายคนก็ชอบติดต่อสอบถามมาว่าให้ทนายเจช่วยไปคุยก่อนโทรคุยให้หน่อยนะครับอันนี้ไม่รับนะฮะไปว่ากันในชั้นศาลไปว่ากันในชั้นโรงพักเลยทีเดียวนะครับเอาละนะครับถ้าใครที่มีปัญหาในลักษณะนี้นะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ